สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง TNK ยี่สิบแปด Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Last Island of Survival นะครับ ครับ ตอนนี้ผมกับน้องเคก็จะกะว่าจะมาป่วนบ้านเอ่อชื่อ แอล บี เรียกว่า แอล บี แล้วกันนะครับ ก็คือประเด็นก็คือ แอล บี เนี่ย ตอนที่ผมลงเซิร์ฟมาแรกๆอ่ะ มันก็ป่วนผมนะครับ แล้วก็ raid บ้านแคมป์นะครับ แล้วก็เหมือนว่ามันอ่ะไปสร้างบ้านอยู่ริมทะเลใช่ไหมครับ แล้วผมกับน้องก็ไปไล่ป่วนมานะครับ มันก็เหมือนว่ามันน่าจะย้ายมาแถวนี้แล้วนะครับแล้วผมกับน้องเคก็มาไล่ป่วนมันไปทีนึงแล้วนะครับ เหมือนว่าตอนนี้มันน่าจะออฟไลน์นะ เดี๋ยวผมกับน้องเคลองวิ่งไปดูนะครับ ไม่รู้ว่าถ้ามันออฟไลน์แล้วเหมือนว่าน้องน้องบอกว่าน้องมันมีพวก คือจริงๆแล้วตรงนี้ผมสร้างไว้นะ <laughs> แต่ว่าเหมือนว่ามันมาเปลี่ยนเป็นกรเป็นบ้านมันแล้วนะครับ เนี่ยเพราะว่าผมมาเล่นกับน้องนะฮะ ก็คือน้องเคบอกว่ามันมันได้พวกป้อมไฟฟ้ามานะ แล้วเหมือนว่าประมาณว่ามันไม่ได้อัพนะครับ น้องเคก็เลยแทะจนแตกเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวขึ้นไปดูสักหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าน้องแทะไปถึงไหนแล้วนะ เหมือนน้องน่าจะแทะลงไปลึกอยู่เหมือนกันนะครับ เหมือนมันเป็นบ้านประมาณว่าบ้านแบบต้องพังกำแพงขึ้นมานะ เวลาถ้าสมมติจะมาขึ้นเล่นข้างบนเนี้ยต้องพังผนังขึ้นมาครับ ผมก็รู้เหมือนกันว่ามันมันทำบ้านอะไรของมันเนี่ย โอเค แต่ว่า แอล บี นี่คือแบบไม่ใช่คนไทยนะครับ เป็นคนต่างต่างชาตินะ ผมเคยแซวกันอยู่นะครับ เพราะว่าเหมือนว่าอ่ะดูดูน้องเคกำลังแทะบ้านอยู่นะ อันนี้ผมก็เตรียมพวกระเบิดมาอยู่นะครับ เดี๋ยวกะว่ายังไงก็อาจจะเลทนะครับ เพราะว่าน้องบอกว่าน้องแทะมานานแล้ว มันก็ไม่ตอบนะ ไปช่วยน้องช่วยน้องแทะก่อน โอเคปืนลูกซองยิงเลย โอเค เดี๋ยวโอ้มันขึ้นไม่ได้นะครับ อาจจะต้อง อาจจะต้องแทะอีกอีกด้านหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะหลบนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราแปะระเบิดไปแล้ว <laughs> อาจจะโดนตัวเองนะครับ กะว่าจะแปะแบบว่าสี่ผนังสี่บล็อกนี่เลย อ้าวขึ้นได้ด้วยเหรอ <laughs> เอาโอเค น่าจะขึ้นไม่ได้นะ เดี๋ยวผมอาจจะเจาะผนังเข้าไปอีกนะฮะ เพื่อที่เราจะได้เลทง่ายๆนะครับ ไม่งั้นนี่อาจจะโดนระเบิดตัวเองตายนะครับ ไปเดี๋ยวเจาะผนังก่อน อันนี้ผมก็เตรียม ซี โฟร์ แล้วก็ไดแล้วก็ระเบิดถังมานะ อย่างละสิบลูกเลย อันนี้เดี๋ยวให้น้องเคเป็นคนเจาะนะครับ จริงๆแล้วผมกะว่าผมจะ <laughs> จะล่อนออกนะ แต่ว่ามันล่อนออกไม่ได้อะมันมีผนังอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวให้อาจจะต้องเจาะเข้าไปอีกหน่อยนะฮะ เนี่ย ถ้าอยู่ตรงนี้ดูแล้วไม่น่า ไม่น่าจะพ้นนะครับ โอเค เจาะผนังก่อน โอเคครับ เจาะกันมาพักหนึ่งแล้วนะฮะ จะแตกละ โอเค ตรงนี้น่าจะพ้นแล้วนะครับ เฮ้ย เหมือนมีห้องเตาอยู่ตรงนี้เลย <laughs> เปลี่ยนใหม่นะครับ เดี๋ยวเจาะ เจาะสี่บล็อกนี้ดีกว่า อย่างน้อยน่าจะมีพวกห้องแร่ห้องอะไรอยู่นะครับ มีห้องเตาอยู่ โอเค เจาะต่อนะฮะ โอเค แตกสักทีหนึ่ง มา เดี๋ยวเจาะผนังเลยแล้วกัน อันนี้ก็เตรียมไดมาแค่สิบลูกนะครับ น่าจะไม่พอนะ เพราะมันเป็นผนังเหล็กนะครับ โอ้ ไดอย่างแรงเลยนะครับ ผนังข้างบน เพดานข้างบนนี้แตกเลย อีกหน่อยหนึ่งนะครับ อ๋อ ระเบิดน่าจะหมดแล้วนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมใช้ ซี โฟร์ เลยแล้วกันนะครับ ว่าดูแล้วถังก็ไม่น่าจะพอนะฮะ ใช้ ซี โฟร์ เลย โอเค แตกไหมเนี่ย โอ้โห เหลือหน่อยหนึ่ง ถังแล้วกัน โอเค โอ้ อีกนิดนึง มา ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแตกหรือเปล่านะ เหลือนิดนึงนะครับ อีกลูกหนึ่ง <laughs> เริ่มจะเริ่มจะเปลืองขึ้นไปเรื่อยๆแล้วครับตอนนี้ คือแบบน้องเคนี่มาป่วนมันตลอดเลยนะครับ มาเล่นกับมันตลอดเลย เพราะว่าเหมือนว่า แอล บี เนี่ยมันเป็นอริของผมนะ แล้วน้องเคก็เคยโดนมันยิงฆ่า โดนมันฆ่าด้วยครับ ตอนที่มันอยู่บ้านใกล้ๆเรา อ๋อ โอเค โอ้ มีเครื่องปั่นไฟฟ้าด้วย โอ้ย มีป้อม เอ เค ด้วยนะครับ โอเค ไปทางนู้นแล้วกัน <laughs> ป้อม เอ เค อืม ก็คือไม่ได้เตรียมยากันมาเลยนะครับ โอ้ย กองเปล่า จบแล้ว โอ้ย ปืนเพียบอ่ะ เอ เค ด้วย ปืนหนักด้วยนะครับ มีแม่บ้องอยู่นะ แต่ว่าไม่มีลูกนะฮะ เดี๋ยว เอ เค ยัดเซฟไปก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ย เอ เค หลายกระบอกเลย ไป เดี๋ยวรอให้น้องเคล่อลูกกระสุน เอ เค ก่อนนะครับ โอ้ย มีเตาด้วย ป้อม เอ เค <laughs> โอเค เดี๋ยวรอชุบน้องนะครับ ให้น้องล่อลูกกระสุนไป ไม่มียาด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันใส่ลูกกระสุนไว้เยอะหรือเปล่านะครับ แต่ก็ล่อมายิงยิงออกมาเยอะอยู่เหมือนกันนะ โอ้มีกางเกงด้วย ลูกจะหมดแล้วนะผมว่า เอ๊ะลูกกระสุนหมดแล้วนะครับ เสร็จเราทีนี้ โอ้โห ห้องไฮทั้งนั้นเลยประตูไฮทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นห้องบิวหรือเปล่า เดี๋ยวลองไปสำรวจรอบๆบ้านก่อนนะครับ เหมือนว่ามันทำประตูไว้นะ แบบว่าไม่ใส่กรเฉยเลยนะ น่าจะใส่กรแค่ประมาณห้องของนะครับ ดูดิทะลุได้หมดเลยนะ โอ้โห น้องบอกว่ามีแต่ปลานะครับ <laughs> นี่มันบ้านฟาร์ม นี่มันบ้านฟาร์มปลาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อ๋อแต่คุณดูไม่ได้นะ ดูดิ โอ้โห ปลาเต็มคลังเลยนะครับ บ้านฟาร์มคลัง บ้านฟาร์มปลาหรือเปล่า ไปเดี๋ยวเราลองไปสำรวจดูนะครับ เหมือนไม่รู้ว่ามันเป็นห้องบิวอยู่ตรงไหนนะฮะ ถือว่ายังโชคดีนะครับ เพราะว่าบ้านมันนี่แบบประตูไม้แล้วแบบไม่ล็อกกรด้วยนะ จะได้ไม่เปลืองระเบิดแล้วด้วยนะครับ โอ้ถ้าล็อกกรนี่คือแบบระเบิดน่าจะไม่พอนะเนี่ย ประตูอย่างเยอะเลยนะครับ มันน่าจะทำบ้าน บ้านใต้ดินหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าแบบคือ จะจะบอกไงดี คือแบบมันมีทางเข้าทางข้างหน้าอยู่นะ แต่ว่ามันเป็นมันอัพเป็นเหล็กอยู่นะครับ ก็เลยว่าจะไม่เจาะจะลองเจาะจากเพดานเอานะครับ ดูไม่ได้ด้วย ลองส่องดูนะฮะ โอ้โห ชุดหนังเพียบเลย ครับผมลองส่องดูแล้วนะ เหมือนว่าห้องข้างบนนะไม่น่าจะใช่ห้องบิวนะครับ แต่น้องบอกว่าน้องเจอทางอยู่นะ เดี๋ยวลองลงไปดู เพราะว่าบิวมันน่าจะอยู่ด้านล่างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าไอ้ห้องไปไอ้ห้องไฮเมื่อกี้นี้ไม่ใช่ไม่ใช่ห้องบิวนะ โหนี่ก็ประตูไฮนะครับ น่าจะห้องนี้หรือเปล่า เนี่ยครับมีคนนอนอยู่ด้วย นี่ไง แอล บี ครับ <laughs> โอเค เป็นการล้างตานะครับ เพราะว่าเมื่อตอนผมลงเซิร์ฟมาแรกๆเนี่ยมัน raid บ้านผมนะ แต่ว่าตอนนั้นบ้านผมก็ยังไม่มีนะ แค่เป็นบ้านแคมป์เฉยๆนะครับ อันนี้ผมก็ถือว่าได้เอาคืนแล้ว เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าว่าเราจะ ยึดบ้านมันได้หรือเปล่า ตอนนี้ก็กะว่าจะทำบ้านนี้เป็นบ้านแคมป์นะครับ ถ้าหากว่า raid บ้านมันได้เนี่ย ซีโฟจะพอหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอเค น่าจะอีกประตู ผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นห้องบิวแน่เลย ดูของสิ หัวระเบิดไม่พอแล้วนะ ต้องกลับไปเอาระเบิดก่อนนะครับ ระเบิดเหลือแค่ ซี โฟ ลูกเดียวนะฮะ โอ้เสียระเบิดไปสิบลูกเลยนะเนี่ย เก้าลูกแล้ว จะคุ้มหรือเปล่า เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ โอ้ในกล่อง ฉมวกเพียบเลย มันน่าจะเป็นนักล่าปลาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอ้โห ปืนลูกโม่เต็มคลังเลยจะยังจะเก็บไว้อีกนะ โต๊ะสูง โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ <laughs> กลับไปเอาระเบิดมาแล้วครับ อันนี้ก็ระเบิดบิวมาแล้ว โอ้ เหล็กไฮน้ำมัน แร่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ จะบอกว่าผมอัดคลิปไม่ทันนะ อัดคลิปก็คือตอนที่ระเบิดบิวแล้ว ต้องขอโทษด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวครับบิวให้น้องนะครับ เพราะว่าผมน่าจะยังวางบิวไม่ได้นะ เพราะว่าตอนนี้บิวผมแทบจะรอบ รอบเมืองแล้วอ่ะ คือแบบที่บ้านหลักก็บิวสี่ห้าบิวแล้วนะครับ โอเค ของก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ยังถือว่ายังเกลืออยู่ ต้องหาวิ่งหาระเบิดก่อนนะครับ เนี่ยมันวางไม่ได้แล้ว เดี๋ยวรอให้น้องเคมาวางให้แล้วกันนะครับ โอเค ครับรวมๆแล้วก็เสีย เสีย ซี โฟ ไปประมาณ สิบ สิบสาม ลูกนะครับ แล้วก็ไดอีกสิบลูก โอ้คุ้มไหมเนี่ย โอเค พวกดินปืนพวกกำมะถันก็พอสมควรนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเอาไปรวมๆแล้วมันจะเท่า ซี โฟ สิบ ลูกหรือเปล่า โอเค เก็บ เดี๋ยวให้น้องเคมาเก็บต่อแล้วให้น้องเควางบิว อย่าเผาไม้ไปเลย เป้เต็มแล้วนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวรื้อประตูก่อน เนี่ย ตรงนี้มันเป็นประตูทางเข้านะ เอาจริงๆถ้าเราเลทประตูนี่ถึงเลยเนี่ย หนึ่งประตูตรงนี้ สอง สาม โห ประมาณ สามสี่ ประตูก็ถึงห้องบิวแล้วนะ แต่ว่าเราไปจอดจากด้านบนแทนนะครับ โห แต่ว่า สี่ห้า ประตูถ้าเป็นประตูไฮทั้งหมดมันก็ สี่ สอง โอ้ ไม่น่าคุ้มหรอก ผมว่าถ้าจอดจากเพดานก็ ถ้าเราตรงมาแบบนี้ก็ถือว่าอาจจะคุ้มอยู่นะครับ แต่ถ้าหากว่าเข้าทางประตูเนี่ย ผมว่าอาจจะไม่คุ้มนะฮะ เพราะว่ามันมีแต่ประตูไฮนะครับ ด้านหน้าเข้ามาแล้วอะ แค่ประตูไฮก็สี่ลูกอะ สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่สาม สิบสอง โอ้ พอๆกันนะครับ แต่เราก็ไม่มั่นใจนะ บางทีเราอาจจะไม่กล้าเจาะเข้ามานะครับ อันนี้เรามาจากด้านบนเราก็พอจะค่อยๆไหลลื่นลงมาได้นะ โอเค เดี๋ยวลองดูนะครับ ไม่รู้ว่ามันเอาบ้านมันไม่มีระเบิดหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันเอาระเบิดไปเก็บไว้ไหนนะครับ ส่วนมากก็จะมีแค่พวกปืนหนักนะครับ เดี๋ยวผมกล่าวว่าจะคราฟ ซี โฟร์ สักหน่อย อาจจะต้องอัพโต๊ะใหม่นะครับ เพราะว่าโต๊ะ โต๊ะสูงนี่พังไปแล้วนะฮะ ไม่รู้มันเอาของวางไว้ไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวเผากำไปด้วย เดี๋ยวผมวางบนไดนะครับ จะขึ้นไปดูชั้นบนนะฮะ โอเค เนี่ยประตูอะไรของมันก็ไม่รู้ <laughs> มา มาดูกันนะครับ ว่าห้องพวกนี้จะเป็นห้องอะไรนะ โอ้ประตูไฮเลยอะ โอเค กล่องอะไรเนี่ย โอ้โห มีแต่ขยะนะครับ มีล็อกล็อกอุปกรณ์ด้วย อือหือ ไม้เบสบอล กำมะถัน แร่ยังพอมีนะครับ โอ้โห มันเป็นนักล่าปะเนี่ย <laughs> เป็นนักล่าอาวุธหรือเปล่า โอ้ย ต้องปิดผนังก่อนนะครับ เผื่อว่ามีคนมานะฮะ มา มาดูกันนะครับ ห้องนี้ กล่องเปล่านะ จบแล้ว <laughs> เกลือหรือเปล่าเนี่ย นี่มีห้องอยู่นะ โอ้ อ๋อ นี่เป็นห้องที่นี่ลงมา อันนี้ประตูอะไร ประตู ประตูเลื่อนเหรอ ไม่มีกล่องอยู่นะ โอ้ เฮ้ย อยู่นี่ ในที่สุดเราก็เจอนะครับ ถือว่า จะถือว่าคุ้มไหม ก็ถือว่าไม่ จะถือว่าอาจถ้าขาดทุนก็ขาดทุนไม่เยอะนะครับ เพราะว่ากำมะถันค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็มี ซี โฟร์ ห้าลูกนะครับ เมื่อกี้นี้ แล้วก็ไดเจ็ดลูกนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมก็กะว่าจะทำบ้านนี้เป็นบ้านแคมป์ด้วยนะครับ กะว่าเอาไว้เป็นบ้านรองนะครับ เพราะว่าบ้านหลักนี่คือแบบมีคนมาส่องเยอะมากเลยครับ ไม่รู้ว่าจะโดนเลทเมื่อไหร่นะครับ เพราะว่าพวกผมก็ไม่ค่อยมีเวลาออนกันนะครับ ก็คือแบบว่า ช่วงดึกๆนี่คือแบบแทบจะไม่ได้ค่อยมีใครเฝ้าเลยนะครับ มันก็เสี่ยงต่อการที่จะโดนเลทนะครับ เพราะว่ามีคนมาส่องเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้ ไป ก็อาจจะขอต่อเติมบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาปืนกระสุนใส่ในป้อม เอ เค ไว้ก่อน โอ้ยมีห้องเพียบเลย เออ ทำไมมาชอบทำชั้นแบบว่าอย่างเงี้ย <laughs> มันไม่มีชั้นหรอ เอ๊ะ เจอยาสักทีนะฮะ เนี่ยมันทำเหมือนว่ามันจะทำเป็นแบบบล็อกแบบนี้ตลอดเลยอะ มันไม่น่าจะไม่มีชั้นวางของหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โอเค เอาระเบิดหนักใส่เซฟไว้ก่อน กำอีกเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปคราฟเป็นดินปืนเอานะฮะ โอเค เดี๋ยวขอต่อเติมบ้านก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวผมกะว่าจะคราฟโต๊ะช่างนะครับ แล้วก็เออผมมีแคมป์ที่เป็นแคมป์แบบว่าเอาไว้ฟาร์มน้ำมันอยู่นะ อะไรตรงนั้นก็ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเหมือนบ้านเรามีเจอบ้านย่อยด้วยนะ พวกแร่พวกอะไรอะไรก็ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวค่อยเอามาทำโต๊ะเป็นโต๊ะขั้นสูงนะครับ แล้วก็อาจจะคราฟพวกดินปืน แล้วก็คราฟระเบิด แล้วก็เอาไว้ใช้ที่นี่เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าดูแล้วไม่อยากรวมของไว้ที่ที่เดียวนะครับ อยากกระจายกระจายไปนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนว่าคนค่อนข้างจะรู้น้อยนะครับ เพราะว่าเหมือนว่าตรงนี้มันก็อยู่ห่างไกลความเจริญนะ จริงๆคือแบบอยู่ริมเลยนะครับ อยู่ริมเกาะเลยนะฮะ ต้องอาจจะต้องล่อนมาหรือไม่ก็ต้องว่ายน้ำข้ามมานะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ไปย้ายของบางส่วนมาจากบ้านบ้านที่เอาไว้ฟาร์มน้ำมันแล้วนะ อันนี้ก็จะมีพวกชั้นพวกอะไรด้วย ก็อาจจะเอามาจัด บ้านให้แบบว่ามันจะได้ไม่รกมากนะครับ แล้วก็เอาอะไรมาก็เตรียมที่จะเรียนโต๊ะให้เป็นเลเวลขั้นสูงเลยนะครับ จะเอาไปเป็นโต๊ะสามเลย มาอันนี้ผมก็เอาน้ำมันดิบมาด้วยนะเดี๋ยวมากั่นเลยพอดีเลยนะครับเพราะว่าเครื่องกลั่นน้ำมันอันนี้ก็ยังไม่พังนะตอนแรกคิดว่าจะพังนะครับก็คือตอนแรกกะว่าจะเอาจะเอาไม้นี่มาแทะประตูไฮแล้วนะครับคือกลัวว่าเครื่องกลั่นน้ำมันจะพังนะครับ โอเค กลั่นน้ำมันรอไว้เลย น้ำมันเมื่อกี้นี้ก็ได้มาหลายพันอยู่นะผมก็เอาใส่ร่อนไว้แล้ว แหมดูดิอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับกำมะถันอยู่ประมาณ ห้าหกพันนะครับครับเป็นดินปืนก็ได้พอสมควรเลย อันนี้ก็จะมีพวกชุดปืนหนักอะไรก็ถือว่าโอเคนะเผลอๆนี่อาจจะรวยกว่าบ้านหลักอีกนะว่าบ้านหลักนี่ปืนหนักนี่แทบจะไม่มีเลยนะครับเพราะว่าเวลาไปวิ่งฟาร์มห้องเนี้ย body มันไม่ค่อย drop นะครับก็เลยว่าไม่ค่อยได้ craft ปืนนะครับแต่ก็เรียนพวก เอ็ม โฟร์ อะไรไว้อยู่ โอเคครับยังไงเดี๋ยวผมขอจัดบ้านก่อน part นี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับเอาไว้พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับผม